สวัสดีครับ วันนี้ผมสั่งโยร้านจากร้านหาไทยฟิชชิ่งนะครับผม เราจะมาดูกันว่าโยยามาชิตะโยตกหมึก จะเป็นยังไงครับผม ใครเคยเห็นบ้าง ใครไม่เคยเห็นก็จะผมจะรีวิวให้ดูนะ โยยามาชิตะนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้สุดยอดเลย ผมเคยมีอยู่ตัวนึงแต่มันหายไปนะตอนนั้นผมอยู่อยู่ทะเลอยู่เรือครับ แล้วผมก็ใช้โยกุ้งนี่แหละ ซื้อจากแหลมฉบังศรีราชา แต่เป็นตัวสีชมพูนะครับ แต่ตอนนี้ผมสั่งมาสีธรรมชาติ เป็นไงครับ นี่คือเรืองแสงได้นะ เป็นเป็นอ่ากุ้งนะครับผม เป็นโยกุ้งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยข้างในเป็นยังไง สวยงามครับผม โยยามาชิตะเนี่ย เป็น limited เลยนะ คนเขาหาสะสมกันบางคนเขาชอบเขาหาสะสมกันนะครับ แกะยังไงเอ่ย อ๋อ เมคไว้ สักครู่นะครับ สวยนะครับโยยามาชิตะ ผมเน้นสีธรรมชาติมากกว่าครับ แต่ว่าสี สีพวกสีเขียว สีฟ้า สีชมพูอะไรเงี้ย มันก็จับเหมือนกันนะหมึกอะมันก็จับเหมือนกัน แต่ผมกลัวมันระแวงไง ผมชอบสีธรรมชาติมากกว่าจริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันเลยอู้สวยจริงๆ งานพรีเมียมมากเลยครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะประมาณสักไซส์ไซส์ผมไม่แน่ใจกี่กรัมไม่แน่ใจนะ แต่ขนาดนี้กำลังดีครับ ไม่ไม่ใหญ่มาก หมึกไม่ค่อยระแวงนะครับ สองจุดห้า เออ นี่ไง สองจุดห้า ความหนักของตะกั่วผมไม่แน่ใจ อันนี้คือชบานะครับ อันนี้คือชบา เห็นไหม ชบานี่คมกริบเลย สวยมากๆ ผมชอบจริงกลางคืนจะมีความเรืองแสงนะครับ ตัวต้องดูแบบเรืองแสง <coughs> ตัวนี้หมึกจะไม่ค่อยระแวงนะครับ ผมชอบธรรมชาตินะครับ นี่ครับโยตัวนี้นะครับ โยยามาชิตะนะครับ สั่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเนี่ย แต่ร้านไทยรับมาขายนะครับ งานไทยก็มีครับผม แต่อันนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะฮะ งานญี่ปุ่น โยยามาชิตะ มีหลายสีหลายลายครับ มีลายลูกปลาหลังฟ้า ลายปลากระบอก ลายปลาสบะ มีหลายอย่างครับ แต่ผมเลือกลายกุ้งนะครับ ผมชอบ คืองานสวยมากๆ ผมชอบจริง เนียนมากเลย เอาไว้ตกหมึก หมึกกระดอง หมึกกล้วย หมึกหอม ได้หมดเลยครับ นะครับ น้ำหนักก็พอดีพอดีนะฮะ แต่ถ้าเราจะแต่งน้ำหนักเพิ่มเราก็ใช้ตะกั่ว ตะกั่วเส้นนะครับเขาเรียกตะกั่วเส้นพันเพิ่ม แต่ว่าผมว่ากำลังดี เวลาจมมันจะหัวจมลงไปอย่างเงี้ยแล้วกระตุกปึ๊ด กระตุกปึ๊ด ปึ๊ดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหมึกมันก็จะจับนะครับ จับชั้นหลังนี้นะครับผม มันจะโดนชบา ชบานี่มีความคมมากนะ ไม่ธรรมดาเนี่ยคมจริงงานเนียนมากเลย เกี่ยวติดตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลยชบา โอเคครับ ขอจบรีวิว เหยื่อตกหมึกนะครับผม กุ้ง หรือเรียกว่าโยธกานะครับผม ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ